สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Beast นะฮะ สัตว์ร้ายนะชื่อไทยนะครับผม ภาพยนตร์ปี 2022 ครับเรท R นะฮะ ความยาวทั้งสิ้น 1 ชั่วโมง 33 นาทีนะครับผม IMDb ให้เรตติ้งที่ 5.7 เต็ม 10 นะครับผม ภาพยนตร์เข้าฉายที่อเมริกาเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมานะ บ้านเราเพิ่งจะเข้าอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะฮะ ภาพยนตร์จัดจำหน่ายโดย Universal Pictures นะครับผม ผลงานของผู้กำกับชาวไอซ์แลนด์ฮะบาทาซาร์คอมเมเกอร์นะครับผม เขียนบทโดยไจเม่ไพรมัสซัลลิแวนนะฮะ แล้วก็ล่าสุดภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้ทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้นนะฮะ 53 ล้าน US ดอลลาร์นะครับพล็อตเรื่องก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะกับสิงโตที่มีขนาดใหญ่กว่าปกตินะฮะในป่าสวาน่านะฮะที่เซาท์แอฟริกานะครับพล็อตง่ายๆคุ้นๆที่เราจะเหมือนจะเคยเห็นไงระหว่างมนุษย์กับสัตว์ร้ายสู้กันเพื่อความอยู่รอดนะฮะแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ตอนที่มันเข้าฉายอ่ะมันเข้าฉายชนกับไอ้นี่ไอ้ ดราก้อนบอลซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งไอ้ตัวดราก้อนบอลซูเปอร์เนี่ยทำเงินที่อเมริกาไปจนที่ว่าอันดับหนึ่งของ box office นะฮะ ก็เรื่องนี้ก็นำแสดงโดยนะครับ idris elba นะฮะ ซึ่งล่าสุดเขาก็มีข่าวลือเขาอาจจะได้มารับบทเป็นเจมส์บอนด์คนล่าสุดนะฮะ มีข่าวลือกันนะฮะ แล้วก็มีรีอาเจฟฟรีย์นะฮะอายาน่าฮาร์เลย์มารับบทเป็นลูกสาวเขาในเรื่องนี้นะฮะ ซึ่งตัว idris elba มารับบทเป็นดรเนสซามัวนะฮะ ซึ่งเขามารับบทเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะเขาเพิ่งเลิกกับภรรยาเขาแล้วก็ภรรยาเขาก็จากไป ก็มีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูลูกสาวรุ่น2คนนะฮะ แล้วก็มีชาโต้คอปลีนะฮะ ซึ่งผมมาคุ้นหน้าเขามากเลย ในเรื่องนี้เขามารับบทมาร์ตินแบทเทิลนะฮะ นักชีววิทยานะเป็นเพื่อนกับไอ้ดรเนทนะฮะ คือเขาไอ้ชาโต้เนี่ยเขาเคยเล่นเรื่องไอ้นี่District 9นะหนังไซไฟนะ แล้วก็ Elysium ด้วยฮะ แล้วก็เรื่อง The A-Team ก็จะคุ้นหน้า แต่ผมว่าคุ้นหน้าก็เลยไปดู detail แล้วก็จำได้เขาเป็นชาวแอฟริกานะฮะ ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำที่เซาท์แอฟริกานะฮะ ก็ถ่ายทำที่ใกล้ๆกับเมืองเคปทาวน์นะฮะที่เซาท์แอฟริกา แล้วก็ใช้เวลาถ่ายทำเพียง10 อาทิตย์นะก็ไม่ถึง 3 เดือนนะฮะก็อย่างที่บอกพล็อตเรื่องมันไม่มีอะไรมากแต่ มันได้กันลุ้นมากๆเลยกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการต่อสู้ระหว่างคุณพ่อที่ต้องดูแลลูกสาว2คนต่อสู้กับสัตว์ร้ายคือสิงโต ซึ่งในเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าอยู่สิงโตมันจะมาทำร้ายมนุษย์ในเรื่องผมว่าคำว่า beast ในเรื่องเนี่ยมันจะไม่ใช่หมายถึงสิงโตด้วยซ้ำไปมันเห็นในเรื่องก็เกิดที่ว่าพรานป่าซึ่งในเขตตรงนี้เป็นป่าสงวนใช่ไหมห้ามล่าสัตว์แต่ว่ามีพรานเถื่อนอ่ะกลุ่มหนึ่งก็ไปฆ่าคู่ของไอ้ตัวสิงโตตัวเนี้ยก็ทำให้มันโกรธแค้นมากออกมาฆ่าผู้คนนะแล้วก็ฆ่าไม่ได้กินนะฆ่าเพื่อแบบ ล้างแค้นให้กับคู่ของมันที่ตายไปนะฮะแล้วจังหวะซวยที่ว่าไอ้ดรเนสเนี่ยพาลูกสาวมาเที่ยวไอ้ตัว vacation ในช่วงไอ้ป่าสงวนตรงเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนกับไอ้ตัวมาร์ตินแบทเทิลซึ่งเป็นนักชีววิทยาแล้วก็ผู้ดูแลของป่าสงวนตรงนี้ซึ่งเขาเป็นเพื่อนมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็ไอ้ตัวมาร์ตินแบทเทิลเนี่ยเป็นคนแนะนำภรรยาของเขาซึ่งเป็นสาวที่โตมาใน หมู่บ้านละแวกนี้นะให้กับตัวพระเอกก็คือดร.เนสซามัวนะฮะแล้วก็มีภรรยารักเป็นลูกสาว2คนแล้วก็ในเรื่องเนี่ย เปิดมาก็คือไอ้ตัวเมียเขาตายไปแล้วด้วยมะเร็งนะฮะแล้วเขาก็มีลูกสาว2คนซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างเขากับลูกก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็จะมีเล่าอยู่ในเรื่องนะฮะก็ด้วยความที่ว่าตอนที่แม่เขาเสียไปเนี่ยเขาแยกกันอยู่ใช่ไหมเขาเหมือนไม่ได้มาดูใจอะไรประมาณนี้ก็เลยลูกสาวก็แบบจะไม่ค่อย happy ตรงนี้เท่าไหร่แล้วก็ทริปเนี้ยที่เกิดขึ้นเขาต้องการมาสานสัมพันธ์กับลูกสาวทั้งสองของเขานะฮะ แล้วก็ในเรื่องมันก็เขาต้องทำหน้าที่ของ คุณพ่อที่ต้องปกป้องลูกสาวจากสัตว์ร้ายนะฮะก็คืออีกอันที่อยากจะชมก็คือสิงโตในเรื่องเนี่ยเป็น CG แต่ทำมาได้เนียนมากดูไม่รู้ว่าเป็น CG คือดูไปลุ้นไปนะฮะทำให้ผมนึกถึงเรื่องนี้Lion King ตัวล่าสุดนะฮะที่มัน เมื่อสัก2-3 ปีก่อนทำมาใกล้เคียงนะฮะ ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ลุ้นทั้งเรื่องนะเรื่องนี้มันก็เป็นคือก่อนหน้านี้มันก็จะมีหนังระหว่างมนุษย์สู้กับสัตว์ร้ายซึ่งสังเกตหลังๆมันจะมีปลาฉลามออกมาทุกปีเลยนะลองสังเกตดูดิ 2-3 ปีติดๆเลยเหมือนกับทำแล้วมันได้เงินก็เลยสร้างออกมาเรื่อยๆแต่อันนี้มาสู้กับสิงโตซึ่งหนังที่คนสู้กับสิงโตที่ผมจำได้นะก็จะเป็นเก่านิดนึงนะฮะก็คือไมเคิลดักลาสกับวาคิมเมอร์นะ The Ghost and the Darkness นะฮะหนังค่อนข้างเก่าเกือบ20 ปีแล้วที่ผมเคยดูนะที่มันดูทำมาแล้วใช้ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องล่าสุดแล้วก็เรื่องนี้ ไอ้นักวิจารณ์นะเขาก็วิจารณ์แล้วก็มีเขียนมาว่าประมาณว่าเนี่ยใครอยากดู idris elba สู้กับสิงโตก็คือมาดูเรื่องนี้อะไรประมาณนี้นะฮะก็ budget ภาพยนตร์เรื่องนี้36 ล้าน US ดอลลาร์นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกล่าสุดทำเงินไป54 ล้าน US ดอลลาร์ก็คือข้ามฟากนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะมันไปชนกับ Dragon Ball Super ซึ่งมันทำเงินไปถล่มทลายนะฮะพระเอกของเรื่องคือ idris elba เขาก็เล่นดีนะผมก็ตามดูงานเขามาเกือบทุกเรื่องนะฮะโปรเจกต์เรื่องนี้เริ่มเมื่อกันยายนปี 2020 นะฮะก็มีการประกาศว่าจะสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ได้ idris elba มาเป็น นักแสดงนำนะฮะแล้วก็เริ่มสร้างเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะ 2021 นะฮะใช้เวลาสร้างเพียง 10 อาทิตย์นะฮะที่เซาท์แอฟริกานะฮะ ถ่ายทำที่เมืองที่ชื่อว่าลิมโปโปฮะแล้วก็นอร์เทิร์นเคปนะฮะแล้วก็ที่US กับแคนาดาทำเงินไป 29.7 ล้าน US ดอลลาร์นะฮะแล้วก็ส่วนอื่นของโลกก็ได้ 24.5 นะฮะล้าน US ดอลลาร์แล้วก็เปิดตัวที่แรกทำเงินไป 10 ล้านนะที่อเมริกานะฮะแล้วก็ได้อันดับ2นะฮะรองจากไอ้ Dragon Ball Super Hero นะฮะแล้วก็คนที่มาดูเรื่องนี้ 34% เป็นคนแอฟริกันอเมริกันนะฮะแล้วก็ 26% เป็นคนขาวนะฮะแล้ว 23% เป็นSpanish นะฮะแล้วก็กว่าครึ่งของคนที่มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ในสัปดาห์แรกนะฮะก็จะเป็นคนอายุเฉลี่ยที่ 35 ขึ้นไปนะฮะก็ที่เว็บ Rotten Tomato นะให้ที่ 68% นะครับจากงานรีวิว 190 ชิ้นนะฮะแล้วก็ได้ average rating ที่ 6 เต็ม 10 นะครับผมเรื่องนี้นะฮะ Cinema Score นะครับให้เกรด B นะฮะจากสเกลที่ A+ ถึง F นะฮะถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ Post Tag ให้ที่ 65% นะครับ และส่วนตัวผมอะผมดูเรื่องที่ผมชอบนะ มันเป็นใช่ว่าหนังระทึกขวัญละกันการเอาตัวรอดอะ Survivor แล้วก็ทำมาได้ค่อนข้างได้ลุ้นนะฮะ ฉากสิงโตซึ่งมันใกล้เคียงมาก แล้วก็ตอนท้ายมันก็จะมีฉากที่ ซึ่งเราน่าจะเห็นในตัวอย่าง trailer นะ ก็คือไอ้ idris elba ก็ต้องมาสู้กับสิงโตตัวต่อตัว ซึ่งเหตุผลที่เขาต้องทำอย่างนั้นก็เพราะว่าเพื่อปกป้องครอบครัวของเขา ก็เรื่องนี้นักวิจารณ์ก็มีการพูดถึงว่าเขาเอาภาพยนตร์เรื่องไปเปรียบเทียบกับภาพยนตร์เรื่อง Prey นะฮะไอ้ที่หนังเกี่ยวกับไอ้ Predator ภาคล่าสุดอ่ะเขาบอกว่าทั้งสองเรื่องส่งข้อความถึงว่าคือการที่เราไปยุ่งกับไอ้อาณาจักรของสัตว์ร้ายนะฮะแล้วก็คืออย่างในเรื่องอ่ะพรานป่าเนี่ยมันเริ่มจากพรานที่ไปล่าสัตว์ผิดกฎหมายเนี่ยไปฆ่าคู่ของไอ้สิงโตตัวเนี้ยตัวร้ายของเรื่องเนี่ยแหละก็ทำให้มันอ่ะออกมาแก้แค้นมนุษย์นะฮะแล้วคนรับเคราะห์เยอะมาก ซึ่งในเรื่องมันไปฆ่าคนทั้งหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลยนะฮะ สิงโตตัวใหญ่มาก และฆ่าก็ไม่ได้ฆ่ากินเนื้อนะฆ่าเหมือนแก้แค้นอ่ะให้ตายเท่านั้นเอง แล้วก็พระเอกก็อย่างที่บอกหลังชนฝาแล้วก็ต้อง protect ลูกของเขาอ่ะ ซึ่งตอนท้ายเหมือนเขาเหมือนจะยอมตายก็คือรู้ว่าสู้ไม่ได้ แต่ก็ต้องสู้เพื่อจะดึงความสนใจมาจากลูกของเขาตอนท้ายเรื่องอะนะ ในหลายๆส่วนของเรื่องนี้ก็จะมีความเหมือนไม่สมเหตุสมผลอะไรบ้างแต่ที่บอกหนังอะใช่ไหมคุณจะไปเอา สมเหตุสมผลจริงจังก็ต้องไปดูไอ้ documentary หรือว่าสารคดีอะฮะ งานก่อนหน้านี้ของผู้กำกับชาวไอซ์แลนด์ท่านนี้นะก็คือจะมี Everest นะฮะแล้วก็ Adrift นะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับไอ้ธรรมชาตินะฮะแล้วก็ช่วงแรกของเรื่องมันจะเดินช้านิดนึงก็เป็นช่วงที่พระเอกอ่ะพาลูกสาวเดินทางไปที่แอฟริกามันก็จะเดินนึบนับยังไม่มีตื่นเต้นในช่วงแรกนะฮะ แต่พอสิงโตเริ่มโผล่เข้ามานี่จะเริ่มมาติดๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกสิงโตทำได้เหมือนจริงมากนะฮะจนเราลืมไปเลยว่ามันคือ CG มันมีฉากให้ลุ้นเยอะมากเวลาสิงโตมาก็จะลุ้นด้วยจะใครจะเจ็บจะใครจะตายอะไรไหมนะฮะพระเอกก็ไม่ได้เก่งเวอร์ก็คือ ดูทรงอะสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้ แต่เขาก็ต้องหาวิธีเอาชนะเอาตัวรอดแล้วกัน จากสิงโตตัวนี้ให้ได้นะฮะแล้วก็ลูกสาวก็บทบาทก็เจ้าปัญหาไอ้เพราะลูกสาวคนโตเขาจะมีปัญหากับพ่อเขาอะนะโดยรวมแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ผมว่าทำมาได้ดีนะมันจะเป็นหนังที่ให้เรารู้สึกว่าเป็นหนัง เอาตัวรอด จากไอ้ตัวสัตว์ร้ายเนี่ยในป่า ระทึกขวัญแล้วกันใช้คำว่าระทึกขวัญนะเนาะ แล้วก็บทก็เขียนมาได้ดีมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนทำท่าเหมือนจะไปได้ดีแล้วก็จะมีไอ้นู่นไอ้นี่เกิดขึ้นทำให้เป็นอุปสรรค แล้วก็สิงโตแม่งก็เก่งเกิน เหมือนกับมันเป็นสิงโตที่ตัวใหญ่ปกติแล้วก็ขนาดโดนไอ้เนี่ย เข็มยาสลบมันไปปั๊บเดียวแม่งกลับมาละก็ดีแค่นานๆจะมีหนังสไตล์อย่างเงี้ยถ้าไม่นับไอ้หนังที่ผมบอกไอ้หนังไอ้ปลาฉลามที่ออกมาทุกปีนะมันก็ออกมานะก็ทำให้แบบได้ลุ้นได้สนุกไม่ใช่หนังผีเป็นหนังอย่างเงี้ยหนังสัตว์ร้ายก็เป็น93นาทีถือว่าหนังไม่ยาวเท่าไหร่แต่ได้ลุ้นทั้งเรื่องฮะบ้านเราก็เข้าฉายเมื่อวันที่25ที่ผ่านมานะฮะยังอยู่ในออกโปรแกรมนะที่ผมเห็นอยู่ ช่วงนี้หนังเข้าเยอะนะฮะ เดี๋ยว 3-4 วันนี้จะมานั่งไล่รีวิวให้นะฮะ เพราะว่าทิ้งระยะมาพอสมควร แล้วก็อีกนิดขอบคุณมากนะทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็ subscribe นะแล้วก็ผมก็ผ่านไอ้เนี่ยกฎของ YouTube แล้วก็นี้ก็จะมีรายได้เข้าบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะฮะ ขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็tagline ของภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะ ก็คือเขาใช้คำว่า fight for family คือสู้เพื่อปกป้องครอบครัวประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็มีอีกอันนึง one ordinary fathers no ordinary animal pray for survival ก็คือเขาบอกคุณพ่อธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งกับสัตว์ร้ายที่ไม่ธรรมดา มาสวดกันว่าใครคือ survivor คือผู้รอดประมาณนั้นนะ นี่คือ tagline ของภาพยนตร์เรื่องนี้นะ ก็ย้ำอีกทีนะ ชื่อไทยของภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้คำว่าสัตว์ร้ายก็คือตรงๆเลยนะฮะ ก็เรื่องนี้ใช้นักแสดงไม่มากไม่เยอะเลยในเรื่องอยู่มีอยู่ไม่กี่คนนะหลักๆนะฮะ แล้วก็ถ่ายทำที่เซาท์แอฟริกาก็ทำให้ผมว่าไอ้ต้นทุนภาพยนตร์ก็ลดเรื่อง production ลงไปเยอะใช่ไหมก็ทำให้มันก็ด้วยทุนสร้าง 36 ล้าน แล้วก็ทำได้ถึง 54 ล้านผมว่าโอเคนะ ก็ผมเองนะฮะส่วนตัวให้เรื่องนี้ 7 คะแนนละกันกับ ความตื่นเต้นที่ได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็ทำมาได้สนุกในระดับหนึ่งนะฮะ ถึงมันจะมีบางเรื่องที่อาจจะไม่สมเหตุสมผลไปบ้าง แต่หนังก็คือหนังนะฮะเราดูเพื่อความบันเทิง แล้วเรื่องนี้ให้ความบันเทิงกับผมใช้คำนี้ละกัน มีอะไรติชมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผม จะได้มาปรับปรุงและทำให้มันถูกใจทุกคนนะฮะ ก็เอาเป็นว่านะฮะ ก็ใครสนใจอยากไปได้ความตื่นเต้นหนังที่การต่อสู้ระหว่างมนุษย์เอาตัวรอดกับสัตว์ร้ายในเรื่องคือเจ้าสิงโตยักษ์เนี่ยนะฮะ ลองเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่อง Beast สัตว์ร้ายนะฮะ อยู่ในโรงตอนนี้นะฮะ โอเคครับผมแล้วเจอกันครั้งหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วมาดูกันว่าเรื่องหน้าผมจะมารีวิวอะไรท่านได้ฟังกันนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ